ชมนะคะมาเผยแพร่กับคุณผู้ชมได้รับทราบหลัก3พอเพื่ออยู่อย่างพอเพียง
ค่ะ จ้ะ
พอมีพอกิน
เออหนึ่งพอใช่ไหมก็พอมีพอกินก็จริงนะ
พอมีพอกินเอาแบบคนในเมืองก่อนนะคะคือไม่ต้องเยอะไม่ใช่พูดแล้วก็เข้าตัวเรามา
ข้าวกะเพราไข่ดาวเกาเหลาข้าวสวยผัดไทยข้าวขาหมู
น้ำปลาพริก
แต่ทานอย่างละแบบสองคำสองคำสองคำเหลือหมด
นั่นไงต้องรู้จักว่าทานเท่าไหร่ก็พอเท่านั้นไม่ใช่ว่าเดี๋ยวสั่งมาคัพเค้กทานคนละชิ้นอิ่มก็สั่งมา12ชิ้นอันนั้นมันก็เกินมันไม่ใช่พอ
อีก10ชิ้นที่เหลือจะไปไหน
พอมีพอกินนะคะคนในเมืองนะคะนี่ต้องฟังแต่ว่าถ้าสมมติว่ารู้จักแบบ
ค่ะ
มีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือว่าอย่างนี้สามารถที่จะรู้จักปลูกพืชสวนครัวแต่อยู่ในเมืองก็ปลูกได้เนาะ
ปลูกได้อุ้ยที่บ้านพี่ก็มีนะ
อ๋อกะเพราพริกอะไรวิ่งว่าไป
กะเพราพริกผักบุ้งอะไรเล็กๆมุมเล็ก
เอาไว้ทานเองปลูกเอาไว้ทานเองก็ดีเหมือนกันนะคะไม่ต้องซื้อทุกอย่าง
ๆใช่
คือว่าของพวกนี้คือมันเด็ดเอาทานที่บ้านได้ไง
แล้วบ้านเราเนี่ยนะจริงๆแล้วเมืองไทยนี่ง่ายมากพืชผักสวนครัวนี่โอ้โหหากันได้สบายเลย
บ้านน้องปลูกถั่วงอกนี่รวบรวมเอาไปขายตลาดไทยได้แล้วนะจ๊ะ
เว้ยละอันนี้พูดก็ไม่มีความพอดี
<laughs> ก็ถ้าสมมติว่าบ้านใครปลูกเยอะเนี่ยสามารถรวบรวมเอาไปขายได้
พอดี ใช
นี่ก็เอาเป็นเงินมาเดี๋ยวเอาไปทำบุญเลยว่าไป
่ พอมีพอกิน
นี่คือพอมีพอกินพอมีพอกินแล้วก็ต้องพออยู่พอใช้
อืม
ไม่ใช่ไปเยอะแยะพออยู่พอใช้ก็คือรู้จักดูแลบ้านให้น่าอยู่ใช้ในสิ่งที่จำเป็นลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนึกออกมาเนี่ยสมมติว่าอันนี้เปรียบเสมือนหนึ่งบ้าน
ซึ่งเราไม่ต้องเราอยู่กันเองสมมติอย่างอ้นกับพี่เอ
โต๊ะตัวเก้าอี้สองจบ
เออหรือว่าพื้นที่ก็ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะ
ยิ่งเยอะสมมติอ่ะคุณร้อนคุณเปิดแอร์คุณต้องเปิดแอร์สองสามตัวกว่าจะเย็น
ค่าใช้จ่ายอีกค่าไฟอีกน้ำอีก
ใช่ใช่อยู่อย่างเออจริงจริงอันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย
ใช่ไหมล่ะ อยู่เท่าไหนใช้เท่านั้น
พออยู่พอใช้
เสื่อน้ำมันพอไม่ต้องเตียงโอ้โหเบ็ด chandelier 290,000หรืออะไรไม่ต้องขนาดนั้นเอาแค่หลอดไฟเบาๆอย่างนี้
<laughs> แขวนปลาเค็มตัวหนึ่ง
โอกาสเบาๆนิดนึง
เห็นไหม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะพออกพอใจ
อืม
ควรจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตไม่ยึดติดกับวัตถุ
อืม
ไม่ได้ยึดติดเพียงแต่บางทีก็อยากได้
ยังมีกิเลสอยู่บ้าง
บางทีก็อยากมีบีบี
อยากได้ iPhone 4S
ก็จริงเพราะว่า iPhone 3 สไลด์ไม่ไปก็ควรจะผ่อน
ก็จริงแล้วก็ iPad ก็มีแล้วแต่ก็ยังอยากได้ได้ข่าวว่า iPad 3 ก็กำลังจะออก
อันนี้เนี่ยนะคะต้องพออกพอใจ
ค่ะ
พอใจในสิ่งที่ตนมีรู้จักประมาณตัวเองบางคนถึงขั้นไปผ่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรเคยได้ยินน่ะนักศึกษา
อืม ค่ะ
ไปผ่อนแบบยืมนะขอยืมกระเป๋าแบรนด์เนมมาใช้ยอมที่จะผ่อนแล้วก็กระเป๋าก็ต้องไปคืนเขาอะในที่สุด
แล้วก็ผ่อน โถเพื่อเป็นหน้าเป็นตาซึ่งเข้าใจว่านั่นเป็นสิ่งที่ถูกจริงๆแล้วไม่ใช่ไง
บางทีเนาะเราก็ไม่ต้องไปประกวดประขันอะไรกับใครเขาเรามีเท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้นตาม character ตาม บุคลิกของเราให้ดูน่ารัก
ใช่ ถูกต้อง
ก็โอเคแล้ว
ใช่แล้วทั้งหมดนี้นะคะต้องขอขอบคุณนิตยสาร
นี่นะคะ
Secret
ดีจริงๆ
โอ้เขาได้เรื่องนะเห็นไหมวันนี้เราได้หมดเลยนะคะเรียนรู้วิธีการปฏิบัติสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
มีอีกนะ อย่าคิดว่าเห็นหน้าอย่างนี้จะพูดเพ้อแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ
อะไรล่ะ
พอพูดถึงเรื่องพอแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยชอบสร้างหนี้ แต่อย่าคิดว่าหนี้เนี่ยมันเป็นแบบพอพูดถึงเรื่องหนี้มันก็เป็นเรื่องลบไปหมดไม่ใช่
ค่ะ โอ้ไม่เอานี่ก็มีนี่ก็ไม่ดี
เข้าใจแต่ว่าที่กำลังจะโอ้โหฟังกันก่อน
นี่อารมณ์ตลอด
คือหนี้เนี่ยนะคะมีทั้งหนี้ดีและหนี้เลว
ค่ะมีหนี้ดีเหรอฟังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อาจจะ คนเรามันจะต้องแบบว่าแผ่แวดไปก่อนหนี้ดีเนี่ยมีอยู่4อย่าง
จ้ะ
นี่ฟังเลยนะบางคนคิดว่าโอ๊ยพอพูดถึงหนี้แล้วมันเป็นแบบเป็นเรื่องที่ไม่ดีหนี้ดีก็มี
เป็นเรื่องภาระ
ที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมคือการมีที่หลับที่นอนนะก็ควรจะเป็นหนี้ไหมล่ะไม่งั้นก็ต้องไปนอนตามป้ายรถเมล์
เป็นหนี้ชั่วระยะหนึ่งแล้วเมื่อเราผ่อ่นเสร็จปุ๊บบ้านหลังนั้นเป็นของเราจริงจริง
ใช เป็นของเราว่าอย่างนี้ไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องอะไรคือกัดฟันนิดนึงอันนี้หมายถึงว่าไม่ใช่ว่า สนับสนุนให้ทุกคนโอ๊ยเดี๋ยวไปซื้อบ้านเลยไม่ใช่ถ้ามีกำลังพอแล้วสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองก็ถือว่าเป็นหนี้ที่ดีแล้วไหวที่จะผ่อนไหวที่จะเคลียร์
โอเคเข้าใจ ไม่ใช่ว่ามีเงินเดือนเดือนนี้ 10,000 บาทแต่ว่าผ่อนบ้านเดือนละ
จ้ะ
8,000
เอาอะไรอีทคะ
เอาอะไรอีกคะจริงอ่ะไม่ได้อันนี้ไม่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเงินเดือน 25,000 ผ่อนบ้าน 5,000 โอเคพอไหว
ผ่อนบ้าน 5,000 รถ 8,000 กระเป๋าหลุยอีกโอ้ไม่ต้องอันนี้เกิน
อันนี้ไม่พอกินพอใช้แล้วนะเนี่ย
อันนี้ถือเป็นหนี้ดีนะคะเพราะว่าที่อยู่อาศัยเนี่ย
อันนี้นี่ดีโอเค สุดท้ายแล้วจะตกเป็นทรัพย์สินของเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปอันนี้น่าสนใจมากไปแล้วเป็นเรื่องที่โอเคมาก
ค่ะ
การศึกษา เป็นหนี้เพื่อการศึกษาอันนี้ถือว่า
อันนี้ถือว่าโอเคที่สุด
ก็ถือว่าติดอาวุธให้กับตัวเองเพื่ออนาคตข้างหน้าจะได้หาอาชีพดีๆทำได้ถูกไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องอย่างมาก
ดิฉันก็พูดเรื่องดีๆได้นะคะเนี่ย
คุณพูดรู้เรื่องนะคะเพราะว่าจริงๆคุณพูดโดนใจทุกเรื่องเลยเพราะว่าเขาบอกกันเลยว่าการลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับเราเนี่ยคือการลงทุนกับเด็ก
ค่ะ การ
โดยการให้การศึกษาเขาให้มากที่สุดแล้วเขาก็จะนำพาการศึกษากับตัวเขาเนี่ยไปแสวงหาอาชีพอื่นๆได้
ใช่ <coughs> ค่ะ ต่อไปนะคะจากการศึกษากับการที่มีที่อยู่อาศัยที่ดีที่เหมาะสมเนี่ยนะคะการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ คือเช่นซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้ออพาร์ตเมนต์
ให้เช่า
แฟลตดินแดงอะไรว่าไปแฟลตคลองจันทน์อะไรว่าไปซื้อได้หรือเปล่าให้เช่า
ได้ตังมาโอเค
แล้วก็จะได้เอาไปหมุนอย่างอื่น
เป็นสิ่งที่จะมางอกเงยได้
ในกรณีที่ถ้าคุณไหวนะคะนี่ถ้าคุณไหวไม่ใช่ว่าพอบอกว่าก็เนี่ยพี่อ้นให้ซื้อ
ไปติดหนี้เพื่อที่จะมาซื้อบ้านให้ปล่อยให้เช่างงกันไปใหญ่ไม่ได้ไม่ได้
ล่ะ โอ้โหชักหน้าไม่ถึงหลังถึงกลางอย่างนี้ไม่ได้คือถ้าคุณไหวแล้วก็ซื้อไว้บ้างอย่างเงี้ยเผื่อว่าไปต่อยอดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุน
พูดจาเข้าทางมาก
อีกหนึ่งเรื่องการมีรถในราคาที่เหมาะสม
จ้ะ
เพราะว่ารถก็คือสะดวกเหมือนกันถ้าสมมติว่าเดี๋ยวขึ้นรถเมล์เดี๋ยวขึ้นแท็กซี่เดี๋ยวต่อปอพยังมีอยู่ไหมอะ แล้วก็ต่อเรือต่อนู่นนี่บางทีลูก
บวกลบคูณหาร
โกยโกยโกยแล้วได้รถหนึ่งคัน second hand ดีๆ
ก็จริง
ในเต็นท์
ก็จริงมิน่าล่ะหลายๆคนที่ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
บ้านยังไม่ห่วงเท่ารถนะคือรีบเอารถมาจอดบนทางด่วนก่อน
ใช่ นี่ไงแล้วบางคนน่าสงสารไหมล่ะรถที่แบบเขาจะต้องผ่อนเป็นสิบสิบปีแล้วจมน้ำมาเป็นรถคันแรกและคันสุดท้ายในชีวิตอย่างเงี้ย
ใช่กว่าจะหามาได้อีกทีเนาะ
พอพูดแล้ว บางคนก็ว่าหุ้มแล้วแล้วก็รอดเปิดมันมา
รา
รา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 สงสารเขาเนาะ
<laughs> จริง อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะ ขอบคุณที่มาจากหนังสือเงินต่อเงิน
ค่ะ
นะคะโอ้โหสนุกสนาน
โอ้วันนี้เป็นแบบเป็นยังไง
วันนี้ดูเป็นแบบ
เกี่ยวกับการวางแผนชีวิตของเรานี่หลากหลายค่ะรายการเราเนี่ยนะคะ
เราครอบคลุมหมดได้ใช้ประโยชน์หมดกับสิ่งที่เราพูดทั้งหมด
ของเราสนุกสนานเฮฮาได้เล่นหัวได้พอถึงเราที่เป็นความรู้ที่อยากให้คุณผู้ชมได้รับทราบเราก็เอามาเผยแพร่เหมือนกัน
เป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
นะคะคราวนี้มาถึงคลิป